สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมนัดคนเดิม คือเมื่อวานผมไปเชียงใหม่เนาะ บางคนก็รู้แหละว่าผมไปทำอะไรเนาะ ผมบอกให้ก็ได้เมื่อวานผมไปทำอะไร ก็เมื่อวานผมไปหาพี่เขย ไปบิ๊กซี ไปแมคโครนะ สามที่ ที่ไปเที่ยวนะ ไปบิ๊กซีนะ ไปไม่ได้ไปเที่ยวหรอก ไปเดินห้างเล่นนิดๆหน่อยๆ ลางานไปไง เออไปซื้อของให้พี่เขยแล้วก็ซื้อของใช้ส่วนตัวบ้าง ที่แน่ๆเมื่อวานพี่สาวพาไปซื้อโทรศัพท์หรือว่าไปดูโทรศัพท์ ตอนแรกก็จะเอาอีกรุ่นหนึ่ง แต่พอดีได้เครื่องนี้มา เครื่องนี้
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from
เครื่องนี้แหละ อืม ไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะ ลองใช้ไปก่อน ถ้าไม่ดีก็เอาเครื่องเก่าเขาขึ้นมานะพี่สาว ก็คือดูแล้วกันว่าตอนนี้ผมใช้เครื่องอะไรนะ ดูไม่รีวิวให้นะ แค่ดู ดูรูปไปเฉยๆ รีวิวรูปว่าเมื่อวานได้อะไรบ้าง เชิญดู
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice.
โอเคนะ สุดท้ายก็ดูรูปจบแล้วนะ ว่าเมื่อวานผมไปทำอะไรบ้าง โอเคนะ ดูต่อไหม ไม่ดูแล้วแหละ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาโชว์โทรศัพท์เครื่องใหม่ จริงๆไม่ใช่ของผมหรอก ผมแค่ไปซื้อไปลงโปรแกรมให้พี่สาวด้วย ไม่ได้เก่งเรื่องด้านนี้นะ แค่รู้คร่าวๆ แล้วก็ไปทำให้พี่สาวคร่าวๆแค่นั้นเอง เป็นพิสูจน์ไงเออโอเคนะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ วุฒิไม่เก่ง บาย ดูรูปต่อนะ บาย
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day.